สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ วันนี้พามาชมการทดสอบระบบของ แมสซี่ หนึ่งสองสี่ ป้ายเหลืองนะครับ แมสซี่นะครับถือว่าเป็นเครื่องอัดฟางที่มีคนนิยมนะครับค่อนข้างสูงนะครับ โดยเฉพาะแมสซี่หนึ่งสองสี่นะครับคนนิยมใช้นะครับเพราะว่าทำงาน เร็วนะครับอัดคล่องนะครับ ใครที่สนใจเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับสามารถโทรสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง มีสองเบอร์โทรนะครับลองโทรสอบถามดูได้เลยนะครับ เครื่องอัดฟางจากทางร้านครับมียี่ห้อ New Holland Inter และ Massey นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของคันนี้กันนะครับ คันนี้นะครับเรา เช็คระบบนะครับแล้วก็เก็บสีให้กับลูกค้านะครับ ขนาดก้อนฟางนะครับมาตรฐานครับแมสซี่ครับก้อนใหญ่ครับส่วนความยาวนะครับเราสามารถตั้งได้ ตัวนี้นะครับ ชุดหัวมัดนะครับสวยมากเลยนะครับ ชุดหัวมัด เดิมๆนะครับจากต่างประเทศนะครับ ทางร้านก็มีการเช็คนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเราก็เก็บสีให้ใหม่เลยนะครับทั้งคัน ที่ตั้งของร้านนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเส้นสุรินทร์สังขะกมที่สิบเก้าบ้านตะคร้อนะครับ หรือ search ทาง Google Map นะครับพิมพ์ไปว่าลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ ทางร้านมีแค่สาขาเดียวเท่านั้นนะครับใครที่อยากได้เครื่องอัดฟางจากร้านลุงหงานะครับก็เข้ามาชมได้เลยนะครับ ปลายเดือนกันยานะครับจะมีเครื่องอัดฟางเข้ามาเพิ่มนะครับอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามนะครับช่องของเรานะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางร้านเรานะครับ ใครที่เป็นมือใหม่นะครับอยากศึกษาหาความรู้นะครับ ก่อนที่จะซื้อจริงนะครับ เรายินดีให้คำแนะนำนะครับสามารถเข้ามาชมที่ร้านได้เลยนะครับทางร้านนะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับ ช่วงนี้ก็ ใกล้นะครับใกล้จะถึงหน้างานแล้วครับเหลืออีกประมาณ สองเดือนนะครับ ถ้าใครต้องการเครื่องที่เก็บสีนะครับ อยากให้ลูกค้านะครับเข้ามานะครับที่ร้านก่อนนะครับเพราะว่าแต่ละคันนะครับใช้เวลานานมากเลยครับ กว่าจะเก็บเสร็จนะครับ เช็คระบบเก็บสีอีกนะครับเวลาอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์นะครับต่อคันนะครับ ถ้าใครอยากได้คันที่เก็บสีนะครับ รบกวนนะครับเข้ามาติดต่อที่ร้านนะครับหรือว่าโทรสอบถามก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องแต่ละคันใช้เวลาในการเก็บนะครับ ลูกค้าไม่สามารถมาซื้อปุ๊บ ได้เลยนะครับ ต้องมีการมาจองก่อนนะครับ ชุดหัวมัดนะครับถือว่าสวยมากนะครับคันนี้นะครับ เครื่องอัดฟางจากทางร้านเรานะครับเป็นเครื่องอัดฟางนำเข้าจากต่างประเทศนะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับทุกคันนะครับจะมีการเช็คนะครับ แล้วก็ทดสอบระบบก่อนส่งลูกค้านะครับทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็นคันที่เก็บสีหรือไม่เก็บสีก็ตามนะครับ อย่าลืมนะครับต้องการเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับ ต้องลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สามนะครับศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ ฝากติดตามทาง Facebook ด้วยครับ พิมพ์ไปว่าเครื่องอัดฟางมือสองราคาถูกหรือว่าพิมพ์ลุงหงาเครื่องอัดฟางก็ได้นะครับ ไปกดติดตามเพจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ